ไหนหวานหมานนะหวานหมาน
หายไปบอกแม่ผมด้วยว่าผมรักเขา
อันนี้ไต่ไหนครับ อันนี้ไต่ไหน ไต่อะไรนะชื่อไต่อะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร แจ็คไต่แจ็คนะครับ เขาเลย มาแล้ว
สวัสดี FC นักตกปลาหน้าดินทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับนาโต๊ดปังหอมตาลครับ วันนี้เราพาน้ามาอยู่กันที่เขื่อนเขาแหลมครับผมมาอยู่กันที่แพไต่วินนะครับผมอยู่ตั้งอยู่ที่บ้านเรด้านะครับปักหมุดโรงเรียนตชดบ้านเรด้าก็จะมาถึงท่าลงแพไต่วิน ในระหว่างที่ทีมงานลงแพไต่วินอยู่ เราก็แวะเวียนมาส่งของให้พี่เก๋นะครับผมสะพานมอน ขอไปตกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ที่หมายไต่เก๋สะพานมอนนะครับ ลงเบ็ดได้แป๊บเดียวก็จัดมาเลยครับผม ปลาเขาไซส์ 21 กิโลกรัมครับ กินตะกร้อ 2 เซนตัวเบ็ด 0.5 นะครับผม N10 ปอนด์ งานนี้ก็สนุกแล้วครับ อัดกันปั๊มกันเข้าไปครับผม ภาพที่เห็นก็เร่ง speed กันให้นะครับผม คลิปนี้จะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับผมจะได้มากได้น้อยยังไง รอชมในคลิปนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับผม ใช้เวลาอัดปลากันตัวนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 15 นาทีนะครับ ที่ปั๊มน้องขึ้นมานะครับ ผมกว่าจะขึ้นได้นะครับ สวิงก็ไม่มีครับ ทุลักทุเลกันน่าดูครับสำหรับทริปนี้นะครับผม
หลบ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 เด็กๆเอาถอยออกไปถอยออกไป ก้มลงไป ปากล่างลงไป ก้มลงไปที่ปาก
ปากไหนก็ได้
ล่างบน
ปากไหนก็ได้
ปากล่างปากล่าง
ไอ้เหี้ย
เบาเบาเบา ยังไม่ทันได้โดนมันเลย
ก็เป็นอันว่าประสบความสำเร็จครับได้น้องขึ้นมาแล้วไซส์
ตัวใหญ่เลยขาดพอดีเลยอะ
21 กิโลกรัมครับผมใช้มือล้วงเหงือกขึ้นมานะครับผมกว่าจะล้วงเหงือกขึ้นมาได้ก็เลือดท่วมมือเหมือนกันครับผม
เลือดเลยมึง
นี่ครับสภาพน้องครับผม ตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เขาแหลมสวยงามเสมอจริงๆครับผมมาดูตัวที่2นะครับ
แม่บ้านตกป่า ว้าวุ่นครับเช้านี้ อุ้ยขาวขาวปล่อยปล่อยปล่อยเบรกปล่อยเบรกอย่าเพิ่งรีบ ค่อยปล่อยค่อยปล่อยค่อยปล่อยเบรกลง เธอจับนี่จับกล้องเธอจับกล้อง
ข้าวข้าว
เธอจับกล้องจับกล้องถ่ายถ่าย
ตัวเริ่มเลยข้าว
เดี๋ยวเปิดเบรกไว้นะ
ตกปลา ไปหนี ไปไหนหนีลูก ปลาข้าว ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะไม่เอานะ
ใช่ไหม เฮ้ยเอาตัวคีบตัวเล็กดีกว่า คีบตัวนั้นน่ะเป็นคีบปากไอ้นี่มัน
ได้แล้วได้แล้ว
หลังจากตัวแรกขึ้นมาเราก็ได้ตัวที่2ขึ้นมาครับตัวนี้น่าจะไซส์ 3-5 โลครับผมไม่แน่ใจเราก็นั่งเรือกันกลับเลยครับพายุฝนกำลังจะมาบรรยากาศฝนตกเป็นช่วงๆแบบนี้หาดูได้ยากครับหาดูได้ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับผม หลังจากที่กลับมาจากสะพานมอญเราก็มาสับกันเลยครับผมอยู่กันที่ไต่วินแล้วครับนี่ครับบรรยากาศแพไต่วินนะครับเทือกเขาเรดาร์นะครับสวยมากๆนะครับบรรยากาศดีมากๆต้อนรับด้วยน้องหมอบัตเตอร์ก่อนเลยนะครับแล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลากานะครับมีคลิปให้ชมกันอยู่นะครับอาจจะขาดบางช่วงบางตอนอย่าว่ากันนะครับ
อยู่ครับผม วัดเบาๆพอ นี่ครับ กานะครับ
ก็เสียดายปากกาตัวนี้ครับแบตหมดก่อนนะครับไม่สามารถตัดให้ชมได้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศเขื่อนเขาแหลมสวยๆกับทีมงานกันครับขอบคุณทีมงานทุกๆท่านครับที่ร่วมตกปลาในทริปนี้ปลาโดยรวมก็มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลากาหรือปลาน้อยนะครับผมนี่ครับผม งานโดยรวมครับขอบคุณนะที่เข้ารับชมนะครับ ขอบคุณน้องขวัญขอบคุณน้องเป็ดนะครับของทุนทีมงานนักกรนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมสนุกในทริปนี้ขอบคุณไตวินมากๆครับทริปหน้าจะไปไหนกัน ต่อจะเป็นยังไง
I built fabulous to find my telling name.
รอชมกันได้นะครับ ติดตัวกับกรุงเทพกันได้ ทิ้งคลิปสุดท้ายไว้ครับผม
I'll be still tomorrow if I don't leave us both the same. But I don't know enough. I got a song, got a lazy day. Hey, yeah.
แล้วพบกันทริปหน้านะครับหนีจากเมืองกรุงที่วุ่นวายสู่ธรรมชาติกันกับน้าโต๊ดปังหอมตาลครับผม